สวัสดีนะครับ ทุกทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD888 หมอฤทธิ์ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยะ รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมและฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลข ฮัลโหล one two three นะครับ สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายวันหรรษามหาสนุก นะครับ ประจำในวันพฤหัสบดีที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะ แรมหนึ่งค่ำ เดือนสามปีมะโรงนะครับ จะเป็นมะโรงไทย นะ วันนี้สามารถที่จะทำการมงคลได้ ไม่ว่าคุณจะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆ สามารถทำการมงคลได้ในวันนี้ ให้คุณใช้ฤกษ์สะดวกไปเลยนะครับ นะ ท่านใดสนใจจะดูฤกษ์ดูยามทำการมงคลดูเปลี่ยนชื่อนามสกุล ดูศาสตร์แห่งตัวเลขดูฮวงจุ้ยออนไลน์ นะครับ ดูบ้านเลขที่อยู่แล้วรวย นะ เอ่อ ดู นะครับ ศาสตร์การพยากรณ์ต่างๆ ก็ติดต่อมาหาอาจารย์ได้ตามรายละเอียดที่ขึ้นไว้ได้เลยนะครับ สแกน คิว อาร์ Code ข้างบนนะ ทางซ้ายมือ นะครับ ไอ ดี ไลน์ ก็ หนึ่งห้าห้าหกห้าหกเก้าเก้า นะครับ เออ นะ เลขไม่ธรรมดา <laughs> ร่ำรวยประสบความสำเร็จ อันนี้มาพูดถึงในเรื่องของความฝันก่อน นะ พอดีหนูลมมันขึ้นเล็กน้อยนะครับ กินอิ่มเกินไป นะ อันนี้ในดวงชะตาเนี่ยนะครับ สำหรับคนที่ ความฝันในแรมหนึ่งค่ำ ความฝันจะเป็นจริงตามคำทำนาย นะครับเป็นจริงตามคำทำนายก็ขอให้คุณโชคดีประสบความสำเร็จ นะครับวันนี้สิบ สิบสามกุมภานะอีกวันหนึ่งก็เป็น สิบสี่กุมภาใช่ไหม วันลาบวชแต่ไม่ใช่วัน Little two Little three Little finger four Little five Little six Little finger มีไหมใครทัน นับตัวเลขแบบนี้มีไหม นะ one little two โอ้ยโบราณมากเก่าแก่ อันนี้ต่อมา มาพูดถึงดวงชะตาทางขวามือนะครับดวงโป๊ยหยีซีเถียวในฐานวัน ถ้าวันนี้เป็นวันปีเกียงชิกสัว นะครับดวงชะตาของคุณวันนี้ราศีบนเทียงกัง ก็บอกว่าเป็น ธาตุน้ำ นะครับเอ่อเพราะฉะนั้นวันนี้คนธาตุน้ำมีกำลังครับ นะครับจะได้พบพักพวกเพื่อนฝูงเข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริม น้ำต่อน้ำเจอกันไม่มีปัญหา นะครับแล้วก็น้ำไปรดต้นไม้อยู่เพราะฉะนั้นคนธาตุไม้ ไม่ว่าจะเป็นไม้เล็กไม้ใหญ่ นะครับคุณก็จะมีความสดชื่นรื่นเริงบันเทิงใจ นะครับส่วนคนธาตุไฟก็ระวังในเรื่องของสุขภาพนิดนึง นะครับในดวงชะตานะแต่ในวันนี้คุณก็มีโอกาสในเรื่องของ อ่าตำแหน่งหน้าที่การงานนะครับคุณก็มีโอกาสที่จะ อ่าเป็นคนที่มีระเบียบวินัยเป็นอย่างดีในดวงชะตา นะครับ อันนี้ต่อมามาพูดถึงในเรื่องของดวงชะตา ฝันบอกไปแล้ว พูดถึงในเรื่องของการนุ่งผ้าชุดใหม่ประจำในวัน พฤหัส เป็นสวัสดีมากนะครับ สาหัวใหม่ในวันพฤหัสเทวดารักษาตัดหัวใหม่ในวันพฤหัสบดีก็เทวดารักษา ตัดเล็บวันพฤหัสบดีมีทุกข์ทาน้ำมันในวันพฤหัสบดี จะมีโชคมีลาภในดวงชะตา นะครับเดี๋ยวต่อมามาพูดถึง อ่ะ <coughs> ถึงไหนเนี่ยการเสี่ยงเซียมซีประจำวันกันอย่างรวดเร็ว นะครับเออให้คุณตั้งจิตอธิษฐาน เดี๋ยวอาจารย์จะสั่นกระดิ่งโชคลาภแห่งความสำเร็จ นะครับร่ำรวยเงินทองมั่งมีสีสุขเหลาเอี้ยปอหอ นะครับเออนะเพราะฉะนั้นก็พยายามสวดมนต์ไหว้พระขอให้เป็นผลดี นะครับ สาธุคุณคิดหวังสิ่งใดให้ประสบความสำเร็จสมหวังในทุกประการเทินร่ำรวย นะครับเออ ติงตงติงเต็ง ติงตงติงเต็ง เอ่อได้ใบที่ห้าสิบเอ็ด โชคชะตาท่านในช่วงนี้สรรพสิ่งไม่เป็นไปดั่งที่คิด นะครับท่านจะต้องมีความเพียรความพยายาม นะครับรอบคอบนะจึงจะดีนะครับ เอ่อในเรื่องของสิ่งที่คาดหวังในช่วงนี้จะยังมีอุปสรรคปัญหาไม่ค่อยได้ดั่งใจนะ มาพูดถึงในเรื่องของ ดวงความรักคุณอาจจะมีปัญหาอุปสรรคเข้ามาท่านควร อดทนนะครับแล้วก็รอคอยไปอีกสักระยะหนึ่ง ในเรื่องของธุรกิจการค้าการขายของท่านในช่วงเวลานี้ไม่ค่อยดีนัก นะครับในเรื่องของการ สมัครงานยังไม่สามารถหางานทำได้ คะแนนสอบก็ไม่ดีนะครับพูดถึงดวงชะตาสุขภาพ อาการเจ็บไข้ได้ป่วยโรคภัยที่เป็นอยู่นี้ นะท่านต้องดูแลรักษาอย่างต่อเนื่อง ให้ระวังโรคเกี่ยวข้องกับเพศสัมพันธ์มดลูกหน้าอกกระเพาะอาหาร แล้วก็โรคลำไส้ นะครับโรคลำไส้ก็ต้องดูแลสุขภาพของคุณให้ดีๆนะครับอย่ากินเยอะนะโอ้โหดู นั่งพุงปิ้นอยู่เนี่ย มีแต่ลม <laughs> กินมันกิน นะนอนก็กินชอบกินชอบกินขนมเปี๊ยะ มันอิ่มดีกลางคืนน่ะ เออถ้าคุณจะซื้อของกินกลางคืนนะเก็บไว้กินขนมเปี๊ยะนะดีที่สุด ให้มันมีไข่เค็มอ่ะ อร่อยอร่อยอ่ะนะ เออต่อมา <coughs> นะครับเดี๋ยวจะมาพูดถึงดวงชะตาตามวันเกิด นะเพราะฉะนั้นท่านใดสนใจดูดวงชะตาอาจารย์ในช่วงนี้นะครับใครมาดูดวงชะตาอาจารย์อาจารย์ก็แจก ไอ้นั่นนะแจกฟรีนะครับเออ รูปวอลเปเปอร์เทียดีกุ้ยนังนะครับเออคุณมาดูก็แจกหมดเลยนะครับในครอบครัวคุณมีกี่คน ก็แจกไป นู่นนี่นั่น นะเป็นมงคลนะครับเออในช่วงนี้แจกอยู่จนไปจนถึง เดี๋ยวก่อนหนึ่งสองไปถึงสิ้นเดือนละกันง่ายๆ นะครับสิ้นเดือนกุมภาพันธ์มันก็ยังอยู่ในช่วงนี้อยู่นะ เอ่อปีใหม่ฟ้าใหม่คุณได้วอลเปเปอร์ฟรีไปคุณ เอาไปเปลี่ยนเป็นโปรไฟล์เลยครับในโทรศัพท์มือถือคุณ และคุณรอดูผลจากนั้นหนึ่งเดือนถึงสามเดือนคุณก็จะมีโชคลาภมันมีสิ่งที่ดีๆเข้ามาหาคุณ นะเพราะคุณสามารถใช้ได้ไปตลอด ได้เลยทั้งปีนี้นะครับในดวงชะตา นะใครมาดูดวงชะตาอาจารย์ช่วงนี้แจกวอลเปเปอร์ฟรีนะครับเออเทียนอีกกุ้ยนังตามดวงคุณเสริมดวงให้คุณประสบความสำเร็จทั้งครอบครัวอันนี้ต่อมา มาพูดถึงในดวงชะตาเนี่ยนะครับ ฟ้า คนเกิดวันพฤหัสบดี คนวันพฤหัสบดีดวงชะตาคุณเนี่ยในช่วงนี้ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพูดถึงสีก่อน สีที่ควรเว้นให้เว้นสีม่วง ม่วงไม่ดีนะครับ สีที่ดีประจำวันก็จะมีส้มฟ้าแดงขาวเขียว นะ เขียวใช่ไหม แล้วสีที่ดีที่สุดก็คือสีแดงแรงฤทธิ์ นะ แดงแรงฤทธิ์ แดงไม่พอแรงฤทธิ์ ต้องเจียโกปีเพิ่มพลัง อือหือ อะไรเนี่ย โดดแล้วหมดแล้วเหรอ <coughs> นะ นะ สีแดงนะครับ เออ ทิศที่ดีคือทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ทิศที่ไม่ดีคือตะวันตกเฉียงใต้ประจำในวันนี้นะครับ อย่างที่บอกเนี่ย วันนี้นะ คุณอย่าไปตกเฉียงใต้นะ คุณจะเจอโจทย์เก่าเจ้าหนี้เก่า ต้องระมัดระวังนะครับ ให้คุณไปทางนู้นเลย ตะวันออกเฉียงเหนือครับ จะมีแต่โชคลาภและความสำเร็จ แล้วถามว่าอาทิตย์ทางดูไงก็บ้านคุณน่ะ บ้านคุณอยู่ที่ไหนแล้ว คุณก็บ้านคุณก็เป็นจุดศูนย์กลาง มันง่ายๆครับ เออ ไม่ต้องอธิบายอะไรมันมากมาย นะ บ้านคุณเป็นจุดศูนย์กลางเหนือใต้ออกตกอยู่ตรงไหนครับ คุณต้องรู้นะ บางทีถามอาทิตย์อยู่หันบ้านหน้าบ้านทิศไหนไม่รู้ คือคุณดูง่ายๆ คุณดวงอาทิตย์ขึ้นนะ เวลาคุณเช้าเช้าตื่น ตื่นมาดวงอาทิตย์ขึ้นทางไหนลงทางไหน คุณดูแค่นี้คุณก็รู้แล้วเหนือใต้ออกตก บางทีหนูถามทิศ <laughs> ทิศหน้าบ้าน แต่ละคนก็ตอบไม่ได้ อาทิตย์ก็ตอบไม่ โอ้ยปวดหัว นะ อันนี้ต่อมา <coughs> มาพูดถึงในดวงชะตานะครับ คนตัวเลขก่อนตัวเลข ตัวเลขนำโชควันนี้ก็จะมี สอง หนึ่ง หก สอง หนึ่ง หก สามารถไปเสี่ยงโชคลาภได้ นะครับ มาพูดถึงคนเกิดวันพฤหัสบดี ถือว่าเจ้าชะตาจะมีสติปัญญาความรู้ความสามารถดีครับ ในดวงชะตาวิชาการนู่นนี่นั่น นะ ต่อมาคนเกิดในวันพุธกลางคืนนะครับ ต้องระวังในเรื่องของปัญหาด้านสุขภาพ นะ เอ่อ เกี่ยวข้องกับโรคลมทุกชนิดครับ รวมถึงโรคเวรโรคกรรม ต้องระมัดระวังนะ ต่อมา มาพูดถึงดวงชะตาคนเกิดวันศุกร์ คนวันศุกร์ในฐานะทางด้านการเงินเนี่ย ส่งผลให้เจ้าชะตาเนี่ย นะครับ มีคนให้ความเคารพยำเกรง มีเครดิตชื่อเสียงเป็นอย่างดีนะครับ คนวันอาทิตย์ นะ ถ้าวันอาทิตย์ก็คุณจะมีโชคเข้ามาอย่างรวดเร็วไม่คาดคิดไม่คาดฝัน นะครับ ในดวงชะตา ต่อมาคนเกิดในวันจันทร์ นะ ถือว่าเจ้าชะตาจะมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยอ่อนหวานดีนะครับ สังคมซึ่งส่วนใหญ่เนี่ย นะก็จะเป็นผู้หญิงนะและเป็นสังคมที่มีฐานะความเป็นอยู่ที่ดีและมั่นคง นะต่อมาคนเกิดวันอังคารอาจจะเหน็ดเหนื่อยครับ เออเพราะฉะนั้นทำให้ดีที่สุดนะต่อมาคนวันพุธกลางวัน นะคนพุธกลางวันเจ้าชะตาได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่เป็นอย่างดีครับ คนที่ช่วยเหลือคุณเป็นคนที่พูดจาพูดคุยเก่ง ใบหน้าออกแป้นๆเล็กน้อยนะครับในดวงชะตา ต่อมาคนวันเสาร์ คนวันเสาร์ต้องระวังความเสียหายที่มีเข้ามาจนแทบตั้งตัวไม่ทัน นะครับต้องระมัดระวังนิดนึงเรื่องที่ดิน นะครับมีปัญหากับเจ้าที่ไปต้องระวัง นะถ้า ไม่ควรไปงานศพนะครับถ้ามีใครเสียชีวิตนู่นนี่นั่นนะไม่ควรไปงานศพ นะควรใส่ซองทำบุญไปก็พอนะครับเออในดวงชะตาแล้วก็ไม่ควรไปกินของงานศพนะ คือถ้าดวงใครไม่ดีคุณไป ถ้าคุณจะกินข้าวคุณไปกินข้างนอกครับเอออย่าไปกินของงานศพไม่ดีเพราะดวงคุณตกอยู่แล้ว นะในในในปีนั้น นะครับเออเฉพาะปีนั้นนะต้องระมัดระวัง ต่อมามาพูดถึงปรากฏการณ์ ผ่าดาวดูได้ดีได้เวลาสนุกแล้วสินะครับดวงชะตาประจำในวันนี้เนี่ยนะ ดาวพระราหูเสียอังคารยังเสียอาทิตย์ก็เสียทีนี้ไม่ใช่อาทิตย์ย้ายช่วง ตีสามสิบสามนาทีอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีกุม เล็งชาวลัคนาราศีสิงห์ นะครับอาทิตย์ในดวงชะตาไปทับกุมก็เป็นองค์เกณฑ์ นะครับมีโอกาสในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงาน นะในช่วงนี้เนี่ยอาทิตย์ ก็เล็งกับราศีสิงห์ แล้วคนสิงห์โดยตำแหน่งก็เป็นปราเกษตร นะครับคนสิงห์คุณก็ จะห่วงใยใส่ใจเพศตรงข้ามในระดับหนึ่ง นะครับมีความคิดโครงการงานโปรเจกต์ที่อยากจะทำนะแล้วก็ดวงชะตาคุณก็มีโอกาสในเรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆนะในเรื่องของการแสดงความรู้ความสามารถของคุณเนี่ยนะ เออก็ถือว่าดีนะครับ โอเคต่อมามาพูดถึงในเรื่องของ ปฏิทินฤกษ์ยามของจีนนะครับสิบสองเขียงประจำในวันนี้ นะ วันพฤหัสเนี่ยวันวันนี้เป็นวันฉลูนะครับ ถัดนะฉลูไม่ถูกกับแพะ เพราะฉะนั้นคนปีแพะนิ่งๆครับไม่ต้องอะไรมากมาย คนฉลูให้ก็ทำเต็มที่แต่ให้ระวังในเรื่องของความประมาท แล้วสะดุดขาตัวเองนะครับวันนี้ไม่เหมาะกับการเปิดร้าน รับตำแหน่งนะหญิงมีครรภ์ห้ามกระทบห้องน้ำเตียงนอนนะครับพูดถึงในเรื่องของ อ่าเหมาะกับกิจกรรมในวันนี้สร้างเขื่อนถมบ่อถมที่ดิน นะครับอุดรูรั่วซ่อมแซม นะเก็บทรัพย์ นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เป็นวันเก็บทรัพย์นะเป็นมงคลนะครับ ทิศมงคลคือทิศตะวันตกเฉียงทิศตะวันออกเฉียงใต้ ทิศโชคลาภคือทิศใต้นะครับช่วงเวลาที่ดีก็คือตีห้าถึงตีสาม เก้าโมงถึงสิบเอ็ดโมงนะครับ <coughs> สิบเจ็ดนาฬิกาถึงหนึ่งทุ่ม สีเสริมประจำวันก็ฟ้าน้ำเงินดำสีโชคลาภก็คือสี เหลืองน้ำตาลนะครับในดวงชะตานะ โอเคนะครับเออเดี๋ยวเดี๋ยวเติมน้ำนิดนึง แหม ต้องดูให้หมด อืมโกปีโกปี เนี่ย กินกาแฟเท่ากินสองแก้ว สองแก้วใหญ่ๆ นะยี่สิบสองออน ใช่ไหมยี่สิบสองยี่สิบสี่ออน ผมจำไม่ได้แล้วสิบยี่สิบสี่ยี่สิบสองมั้ง เออ จุใจครับจุใจจุเจ็ด อันนี้ต่อมามาพูดถึงดวงชะตาตามราศีจากเริ่มชาวราศีเมษนะครับ <coughs> ชาวลัคนาราศีเมษดวงชะตาคุณดาวการงานไอ้ยา ไม่ดีวันนี้ ให้ระวังความเสียหายจะมีปัญหาอุปสรรค ในเรื่องการเงินคุณมีรายจ่ายอยู่แล้ว นะครับดวงชะตาคุณเนี่ยความรักไม่ดีการเงินก็มีปัญหา นะวันนี้อารมณ์เบื่อเซ็งไม่ค่อยดังใจนะครับ ต่อมาชาวราศีพฤษภคนพฤษภดวงชะตาคุณ มีคนมาถามว่าเอ๊ะคนรักเก่าจะกลับมาไหม นะเพราะฉะนั้นก็มีโอกาสนะครับคนราศีพฤษภ ราศีพิจิก นะราศี อ่ากุม นะครับก็มีโอกาสในเรื่องของความรักคนรักคู่ครอง นะเออเพราะฉะนั้นก็ขอให้โชคดีนะความรักนะ อันนี้พูดถึงในเรื่องของการเงินครับดาวพุธคุณไปอยู่ภพกรรมะ นะครับการเงินคุณก็มีเกณฑ์การลงทุนติดต่อสื่อสารนะญาติพี่น้องให้การช่วยเหลือสนับสนุนด้านการงานนะครับในระดับหนึ่งของชาวราศีพฤษภ ต่อมาชาวลัคนาราศีเมถุน คนเมถุนเนี่ยดาวอังคารคุณกุมรัก นะถ้าข้อดีก็คือเป็นคนที่เรียนรู้อะไรได้รวดเร็ว นะครับเก่ง ข้อเสียก็ระวังในเรื่องของคำพูดนิดนึง นะครับในดวงชะตาและดาวพฤหัสอยู่วินาศการงานต้องระวังความเสียหาย ปัญหาในเรื่องของบริวารนะครับส่วนด้านการเงินก็มีเกณฑ์การรายจ่ายในเรื่องของภาษีสังคมต่างๆนะครับในดวงชะตา นะแล้วก็เพื่อนฝูงให้การช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริม ต่อมาชาวราศีกรกฎ คนลัคนาราศีกรกฎเนี่ยดวงชะตาคุณในเรื่องของการงานเนี่ยเป็นวินาศอยู่ นะครับวันนี้การงานไม่ค่อยดีระวังปัญหาอุปสรรคไม่ค่อยได้ดังใจ ส่วนด้านความรักก็ยังไม่ดีนะครับในดวงชะตา ในเรื่องของการเงินเนี่ยอาทิตย์ไปอยู่อมรณะแล้ว ดวงชะตาคุณคนกรกฎต้องระวังเรื่องการเงินให้มาก นะครับเพราะได้มาก็จ่ายไปเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ในดวงชะตาในช่วงนี้ นะ วางแผนให้ดีนะครับ ต่อมาชาวราศีสิงห์คนลัคนาราศีสิงห์ดวงชะตาคุณในเรื่องของการงานเนี่ย อิทธิพลดาว พื้นดาวศุกร์คุณไปอยู่มรณะนี่ก็เหมือนกันการงานมีปัญหาอุปสรรค ต้องระมัดระวังนะครับเออการงานถ้าคุณติดต่องานทางไกลต่างถิ่นต่างแดนอันนี้เป็นผลดี ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไร นะครับส่วนด้านการเงินก็มีรายจ่ายไปเกี่ยวข้องกับเพศตรงข้ามแต่คุณก็จะรับกลับเข้ามาด้วยเช่นกัน นะเพราะฉะนั้นชาวราศีสิงห์เนี่ยคุณรับวอลเปเปอร์ฟรีของอาจารย์ไป เปลี่ยนในมือถือเลยครับแล้วโชคลาภเงินทองคุณจะไหลมาเทมานะชาลิติ นะถ้าเร็วที่สุดก็เจ็ดวัน ในดวงชะตาของคุณ ต่อมาชาวลัคนาราศีกันย์ คนลัคนาราศีกันย์ดวงชะตาคุณในเรื่องของการงานเนี่ย ดาวพุธคุณไปอยู่อริมีปัญหาอุปสรรคเรื่องงานต้องระวังรอบคอบระวังในเรื่องของ คำพูดด้วยเช่นกันนะครับส่วนการเงินเนี่ยเป็นมหาอุด วันนี้ทำธุรกรรมก็มีโอกาสที่จะผ่านประสบความสำเร็จจะมีเงินก้อนเข้ามานะครับก็น่าจะวันนี้เนี่ยแหละ งานราศีกันเงินเข้า นะครับแปดแสนนะเออเขาบอกมา <laughs> เขาบอกมาต่อมาชาวลัคนาราศีตุล คนราศีตุลดวงชะตาคุณในเรื่องของการงานเนี่ย นะครับอิทธิพลดาวพระจันทร์คุณอยู่ราศีสิงห์ นะเป็นปฐมเกณฑ์การงานคุณดีเป็นที่ยอมรับในสังคม นะครับส่วนด้านการเงินก็ประสบความสำเร็จการเงินต้องขยัน ถึงจะประสบความสำเร็จ นะคะอาจจะเหนื่อยนิดนึงแต่ก็ได้เงินมาก ของชาวราศีตุลนะครับต่อมาชาวลัคนาราศี พิจิกคนราศีพิจิกดวงชะตาคุณในเรื่องของการงานเนี่ยนะครับอิทธิพลดาว อาอาทิตย์คุณไปอยู่พันธุนะครับบางคนนำงานหรือสิ่งที่คุณรับผิดชอบกลับมาทำที่บ้าน นะครับในดวงชะตาแล้วก็ในเรื่องของการเงินการทองเนี่ยยังมีรายได้เข้ามาที่ดีอยู่นะ เออแต่ว่าในให้ระวังในเรื่องของทรัพย์สิน นะครับหรือญาติพี่น้องบางส่วนเนี่ยอาจจะมีปัญหาอุปสรรคต้องระมัดระวังนะครับ <coughs> ต่อมา ชาวลัคนาราศีธนู คนราศีธนูในอิทธิพลในดวงชะตาคุณในเรื่องของการงานเนี่ย นะครับดาว กรรมะดาวพุธคุณไปอยู่สหัชชะ มีเกณฑ์การติดต่อสื่อสารกับสังคมเพื่อนฝูงนู่นนี่นั่น นะครับ คนรักคู่ครองก็ออกสังคมบ่อย ส่งผลให้เจ้าชะตาเป็นที่รู้จักในสังคมมากขึ้น นะครับ จะมีในเรื่องของสัญญาข้อตกลงเจรจา ที่ดีนะครับ ของชาวราศีธนูนะ เออ คนธนูระวังเรื่องการถูกติฉินนินทานิดนึง ต่อมาชาวราศีมังกร ถึงมังกรนะดูดเตี่ยจุ้ยก่อน จุ้ยเย็น <coughs> คนลัคนาราศีมังกรเนี่ยดวงชะตาคุณในเรื่องของการงานเนี่ย นะครับ อิทธิพลดาวพระศุกร์คุณเนี่ยเป็นปฐุมเกณฑ์อยู่นะ ดาวการงานดีไม่มีปัญหาอุปสรรคใดๆ นะครับ แต่การเงินคุณจะมีแรงกดดันไม่ค่อยดีเรื่องเงินเรื่องทองนะครับ ก็ต้องบริหารจัดการในเรื่องของการเงินนะ และเพื่อนฝูงก็ยังไม่ค่อยดีในดวงชะตาของชาวราศีมังกร นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีกุมภ์ คนราศีกุมด้านการงานดาวอังคารเหน็ดเหนื่อยไม่ค่อยได้ดังใจ นะครับ ในดวงชะตาและดาวอาทิตย์ก็มาในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงาน วันนี้คุณจะมีโชคลาภ มีเงินมีทองเข้ามาอย่างไม่คาดฝัน ของชาวราศีกุมนะครับ แล้วคุณก็มีโอกาสในเรื่องของ ความรักที่ดีนะครับ อ่ะ ต่อมาชาวลัคนาราศี มีน คนราศีมีนดวงชะตาคุณในเรื่องของการงานเนี่ย อิทธิพลดาวพฤหัสบดีอยู่สหัชชะ การงานสมัครงานได้งานประสบความสำเร็จ นะครับ และดวงชะตาของคุณเนี่ยก็เพื่อนฝูงไปมาหาสู่ติดต่อสื่อสารกันดี นะ การเงินก็มีเงินเข้าบ้าน แต่ต้องเหนื่อยนิดนึงเพราะการเงินคุณเป็นอุตสาหะ คุณจะต้องขยันอดทนตั้งใจหนักเอาเบาสู้ นะครับ ทำให้ดีที่สุดนะ คุณมีโอกาสที่จะมีเงินมีทองเข้ามาแล้วก็มีความสำเร็จ ของชาวราศีมีนนะครับ โอเค นี่ครบแล้วในดวงชะตาทั้ง สิบสอง ราศี ท่านใดสนใจดูดวงชะตาอาจารย์โดยละเอียดก็ติดต่อมาได้ นะครับ เออ นะ ตามคิวนะ เออ ร่ำรวย ร่ำรวยประสบความสำเร็จใจเย็นนิดนึง นะครับ หลายคนแอดไลน์มาอาจารย์บางทียังไม่ได้เปิดนะ ไม่ได้เปิดดูนะครับ ถ้าใคร แอดมาก็รอนิดนึง ใจเย็นๆนะครับ เออ ของอาจารย์คิวทอง <laughs> โอเค ก็ขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุข อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์คลิป กดกระดิ่ง ให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ